หมอครับมีเรื่องจะปรึกษาครับผมกับแฟนเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ผ่านมาได้12วันแล้วปรากฏว่า อวัยวะเพศของผมมีรอยแดง ผมอยากจะทราบว่าเป็นโรคอะไรครับไปตรวจเลือดมาแล้ว ไม่ใช่ HIV
อืม
รอดครับเวลาอากาศร้อนเหงื่อออกเนี่ยจะออกอาการคันตรงปลายองคชาตนะครับแบบยุบยิบยุบยิบเลยครับ
อืม
สรุปผมเป็นอะไรครับ
ดูคันมากนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นว่าเจ้าของคำถามนี้สุดยอดมากคือส่งรูปมาให้ดูด้วยเลย
ก่อนจะตอบหมายเหตุนิดนึงนะครับว่าส่วนใหญ่รูปก็ไม่ 100% นะครับถึงแม้จะถ่าย
ครับ
อืม
ชัดได้อย่างไรก็ตามเข้ามาดูของจริง
ค่ะ
ให้ตรวจให้รักษานั้นดีที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่คุณภูมิกับคุณโน้ตบอกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ด้วยรูปที่ส่งมาเนี่ยตรงบริเวณปลายองคชาตหรือตรงหัวเห็ดเนี่ย
อืม
ครับ
มันจะแดงเป็นจุดๆๆๆๆเป็นจ้ำๆนะครับแล้วก็จะมีคล้ายๆขี้เปียกขาวๆเนี่ย
อืม โอ้ อืม
ละเลงอยู่ตรงบริเวณตรงคอ
อืม
คอหัวเห็ดครับ
ตรงนั้น ใช่ครับซึ่งอันเนี้ยจากลักษณะของภาพเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นการติดเชื้อรา
อืม
ขององคชาตเชื้อราเนี่ยมีหลายชนิดนะครับแต่ว่าเชื้อราตัวที่ทำให้เกิด
อ๋อ ค่ะ
องคชาตติดเชื้อราแบบนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าเชื้อส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อที่ชื่อว่าแคนดิดามันก็จะมีหลายสายพันธุ์แต่ตัวหลักก็คือแคนดิดาแอลบิแคนส์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเชื้อที่เราเจอบ่อยและเป็นเชื้อที่
อืม
อืม
มนุษย์ทุกคนทั้งหญิงชายมีอยู่แล้วตรงบริเวณนั้นอยู่
ครับ
ค่ะ
โดยธรรมชาติไม่ได้รับจากใครไม่ใช่โรคติดเชื้อทาง
อืม
อ๋อเหรอครับไม่ได้เกี่ยว
เพศสัมพันธ์นะ
โอ
กับการที่มีเพศสัมพั
ไม่ได้
้
นธ์กันมาก่อน
ติดต่อกับจากแฟน
ครับ
ค่ะ
เป็นจากที่เราเอง
อืม
อับชื้นเหรอครับคุณหมอ
อับชื้นนะครับหรือว่า
ครับ
ภูมิคุ้มกันต่ำช่วงนั้นเครียดนอนน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
ถูกต้องหรือว่า ใช่เลยครับหรือว่าบางคนเนี่ยไปกินยาฆ่าเชื้อ
เออ ค่ะ
เป็นหวัดแล้วไปกินยาอะม็อกซี่
อืม
ผู้หญิงไปกินยาแก้สิวกินคลินด้าด็อกซี่
ค่ะ
แล้วก็เกิดมีคันช่องคลอดหรือผู้ชายคันตรงบริเวณอวัยวะเพศเนี่ยเพราะว่ายาฆ่าเชื้อพวกนี้มันไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียในร่างกายทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ดีและไม่ดี
พอแบคทีเรียมันลดลงเชื้อราซึ่งมันเคยถูกควบคุมจากเชื้อแบคทีเรียมันก็โตขึ้นไง
อืม อืม
มันก็เลยทำให้อวัยวะเพศเนี่ยบวมแดงคันแบบนี้นี่เอง
อ๋อ
โอ้แล้วนี้จะรักษาได้ยังไงอะ
มีโอกาสเป็นได้
ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายใช้เป็นครีมทาก็ได้นะแต่ว่ายากินเนี่ยจะดีกว่ายาทานะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นกินยาฆ่าเชื้อรา7วัน10วัน14วันเดี๋ยวก็หายนะครับแต่ว่ามันมีคำถามอันนึงน่าสนใจที่ว่าดูเขา กังวลว่าจะติด
อืม
HIV ด้วยหรือเปล่ามีเพศสัมพันธ์เมื่อ12วันที่แล้วนะครับเราติดต่างว่าไม่ได้สวมถุงยางไม่ได้ป้องกันเนี่ยนะครับจะติดไหมคือตรวจที่12วันแล้วผลออกมาเป็นลบผมสบายใจได้หรือยังนะครับคำตอบก็คือว่ายังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าณขณะนี้เนี่ยการตรวจเลือดแบบปกติหรือตรวจเลือดรุ่นที่4 fourth generation เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ1เดือน
อืม
ถึงจะมีความเชื่อมั่นเกิน
อืม
90% นะครับเพราะฉะนั้นก็รอให้ครบ1เดือนแล้วไปตรวจถ้าผลตรง
ค่ะ
ครับ
นั้นเป็นลบแสดงว่าก็ไม่ติดเชื้อแน่นอนนะครับ
อืม